สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามาป่าค่ะ พามาหาเลาะเบิ่งเห็ดขมเนาะค่ะพี่น้อง พ้อแล้วจ้า
บายครับ สวัสดีครับ มาครับ มาพ้อเห็ดขมครับ เข้ามาเลยครับพ้อครับ ยังบ่ได้ตั้งตัวเลยครับผม เห็ดขม ดอกสวยๆ ครับ ไปครับ มาครับ
ดอกกำลังงามเลยเนาะ นี่ นี่อีกจ้ะ
นี่ครับ
นี่ดอกงาม นี่อีกดอก
ใส่ เก็บมา
นี่เด้ สวยงาม
สวยงามครับ พี่น้อง ฝนตกใส่เนาะครับ เมื่อคืนเนาะ
ฝนแฮง
ฝนแฮงครับ
ดอกสวยงาม
นี่ครับ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม
กำลังกินเลยเนาะ
กำลังกินเลยครับ
กำลังก้อยแซ่บเลยแหละจ้ะนี่
โอ้ย น้ำเกาะ น้ำเกาะ
น้ำอีกอะ
เนาะ ดุดปลาน้ำครับ
กำลังกินเลยจ้า เก็บง่ายอยู่ได้นี่ โอ้ย ได้หลายถุงเนาะ
เริ่มออกแล้วครับผม เห็ดผึ้งขม เริ่มจะออกแล้ว
ดอกงามๆ เลย
สวยๆ ครับ ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิหมานขนาดใดครับ ไปครับ ดอกสวยๆ ครับ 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 พี่น้อง ดอกกำลังสวยแล้วครับ
สวยเลยยะ
กำลังสวยๆ
กำลังเอาะๆ เลย กำลังงามเลย
กำลังสวยเลยครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ
สองดอก
สองดอกครับ ออกอยู่ครับพี่น้อง ออกห่างๆ อยากออกห่างๆ ครับ
ความแต่เลย
เพิ่งแต่เริ่มออกเนาะพี่น้อง กำลังออก ออกห่างๆ ครับ พอได้เก็บอยู่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ สวยๆ เลยครับ
พี่อีกคู่หนึ่ง
ครับ ดอกสวยๆ เลยครับ
นี่ดอกงามเนาะ
ดอกงามเลยครับ
ทำยังไงเลย
ครับ
งามแฮงเนาะ
งามครับ สวยๆ เลยครับ
ดอกแบบ โอ้ย
พี่น้อง นี่กำลังสวยครับ
กำลังงามเลย โอ้ย มาละจ้า เนี่ย
พี่ครับพี่ครับ
คลิปแรกของปีเนาะ
คลิปแรกของปีครับ
เก็บเห็ดขมดอกงามเลย
เก็บเห็ดขมโอ้ยบังไม้บังใบไม้
นี่จ้า
นี่ครับ
นี่ดอกงาม
สวยงาม
ว้าวสวยแฮง
อาจถึงสีห่างแต่คุณภาพดอกครับ
สุดยอดอะ
สุดยอดครับผม ครับพี่น้อง สองดอกสวยๆเลยครับนี่
ต่างคู่กันเลยอะ
งามแห้งพี่น้อง ปาด
กำลังกิน
สวยแล้วครับ
ป๊อด
พอได้ขมอยู่ครับมื้อนี้
หมดเดี๋ยว
พอได้ขมปากขมคออยู่
งามแห้งเนาะ
สวยครับ
โอ้ย
นี่สวยๆครับพี่น้อง ปาด สวยเลยครับ
กำลังละอ่อนเลย
ไปครับ ครับสวยๆเลยครับ นี่ ทั้งปีก็มีครับ ทั้งเพียทั้งเพียทั้งเพีย ทั้งเพียโอ้ยดุดครับดุดดุด ขออนุญาตเก็บนะครับดอกนี้ จับน้ำเนี่ยครับ ขอจับด้วย เนี่ยสวยๆครับ เป็นแดงมากครับ พี่ครับ
ค่ะ โอ้ยอย่า
ใส่ใส่ใส่
เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
อยู่เพียอยู่เพีย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปกระตาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาของมาใส่ก่อนครับ ครับพี่น้อง พี่ นี่ครับ ปูนอยู่ในหลืบครับ เก็บยากครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บเนาะครับ เนี่ยพี่น้อง
เรียงแถวกันเลย
ขึ้นค้อนใหม่ง่อยค้อนใหม่สบาย
เรียงแถวกันเลยเนาะ
เรียงแถว <laughs> คุณ มันสวยๆเลยครับ เนี่ย
สวยงาม
โอเคครับ มาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ เป็นหวีเลยเป็นหวีเลย
เขาแถ
เป็นหวีเลย
วกันดีแห้งเนาะ
นี่ครับผม ปาดสวยๆแล้วครับ
เอาไปไหน
เอาทีละอันทีละอันเดี๋ยวครับ สวยงามครับ นี่ครับดอกนึงครับ สวยๆแล้วครับนี่พี่น้อง
โอ้ย กำลังงามเนาะพี่ดอกนึง
เนียน ไหนโอ้ กำลังสวยเลยครับหมานครับมือนี้ พี่ครับพี่ครับน้องพี่ก็มีครับ เนี่ย ข้างหลังก็มีเดี๋ยวกัน
งามเนาะ
ครับ
เพลงเนาะ
ตัวนี้กำลังสวยๆเลยนี่ป๊อกป๊อก นี่พี่ครับดอกนึงครับ โอเค เก็บอีก นี่ ดอกง่ายๆครับ อื้อหือ
ค่ะ
สวยครับ มาเก็บครับ เก็บเหมือนกันพี่น้อง
ดอกงาม
พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับ เก็บกันเลยครับ
งามเลย
สวยงาม
ดอกงาม
นี่ครับ หมานครับมื้อนี้มีลุ้นเต็มตาครับมื้อนี้ มีลุ้น มีลุ้น ดอกสวยๆครับ สวย ใส่ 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 เอ้า โอเค พี่ครับพี่น้อง พี่ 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 เอ้า แค่นั้น บัง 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 เอา เก็บเลยครับ ขาสวยๆเลยครับ
ขา
สวยงามครับ
มีดอกนึง
ใส่ โอ้ พี่ สวยๆเลยครับ
มีดอกนึงกัน เบิ่งขาเด้อ
สวยงาม สวยงาม
เบิ่งขา
ขาใหญ่ครับ โอเค ดีครับพี่น้อง
โอ้ย มา
หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
ห่างๆครับ ห่างๆ ห่างๆ แต่ดอกสวยครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ หลายครับ
คือจังหวะ
ห่างๆ
บ่เข้าใจ
หลาย
บ่เข้าใจเนาะ
พี่ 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 นี่ พี่ครับ มาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ตามมาครับ ตามมาครับ อู้ ดอกนั้นงาม สวย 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 ปู๊น ไกลๆพุ่น เก็บน้ำคะแนนเบิ่งพร้อมแล้วครับ ขาสวยๆ สวยครับ พี่ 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 นี่ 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 ปู๊น อันนึง เก็บมา เห็นบ่ ใกล้ๆนี่ละ เก็บมาเลย
เป็นขา
ขายาวๆครับ ปู๊น เอาตัวพุ่นนำ พุ่น นี่เนียนหนึ่ง เนียนหนึ่ง เดินหน้า เดินหน้าไปปู๊น เนี่ย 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 อันหนึ่ง นี่ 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 เปิด เปิด เปิดเลย เปิดเลย นั่น
อุ้ย เฮ้ย กูขออันนี้แห้ง
ไหน
เรื่องพุ่น เด้พุ่นเด้อ
บังกงไม้ เดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ นี่ มียาวเลยครับ ปาด โอ้ ดอกใหญ่พอแล้วครับพี่น้อง เก็บ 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 มีคนตามมา โอเค นี่ครับ
ดอกงามเลย
แม่นเห็ดปวกบ่นะ เขาบ่แม่น
บ่แม่น
ว่าแต่เห็ดปวก
งามเลย
นะครับ กำลังสวยๆ ครับ
เบิ่งขาอย่าง
ขาใหญ่ๆ ครับ อีกครับพี่ครับ
นี่ตัวนี้
นี่ ตัวนี้สุดยอดครับ
สุดยอดแฮง ป๊าด
สวยๆ เลยครับ เขียนหนึ่ง เขียนหนึ่ง นี่ นี่ ดอกหนึ่ง นี่ ข้างหลัง หลังกกไม้ นั่นละ สวยๆ ครับ เต็มๆ เหยียบมุนครับ นี่ ต้นนี้หักเลย
ต้นนี้หัก
ด้านหญ้าวะหัก เขียนหนึ่ง
ขาเขียวนี่
นี่ครับ อะไร หนาม
หนาม โอ้ย ขาเนาะ
ขาใหญ่ๆ ครับ ขายาวๆ ครับ ดอกสวยๆ เลยครับ นี่ครับ สวยๆ สวย
ๆ โอ้ย ตรงนี้ขา
ดอกนี้ ขาใหญ่ๆ ครับ สวยๆ ครับ
นี่ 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 นี่
ไป ไป โอ้ บ่เห็น นี่ เกือบแต่บ่เหยียบ
นอนอยู่นี่ดอกหนึ่ง
นี่ สวยงาม สวยเนาะ ดอกงามๆ เลยครับ
ดอกแข็งๆ เลยเนาะ
นี่ครับ หมูแดงหอบออกมาครับ เต็มตาใส่ยังละบัดเนี่ย เต็มตาแล้วใส่อะไรทีนี้
เต็มตาละจ้า เบิ่งขา
ครับ ขาใหญ่ๆ ครับ
โอ้
สวยงาม หล่นตา ไปครับ เก็บ
เบิ่งขาเห็ดเนี่ย
แต่ดอกงามๆ ครับ ดอกสวยเลยครับ
ดอกกำลังเกี่ยว เบิ่งขาเห็ด
เสียงบูดบ่
เออ
เออ บ่แม่นเด้อครับ
บ่แม่น
เสียงบูด <laughs> โอ้ย
เสียงบูดเด้
อย่าให้หลุดจังซั่นเด้อ <laughs> พี่ครับ สวยครับ เออ ของใหญ่ครับบัดนี้ ปาด เบิ่งแน่พี่น้อง พี่ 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 ของใหญ่ เอาเก็บเลยครับ ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอเคครับ สามดอกเน้นๆ ครับ นี่ครับ เน้นๆ เลยครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ เพีย สวยงามครับ นี่ครับพี่น้อง เต็มตาเลยครับ บ่มีแนวใส่ครับ อู้ย ครับหนูแดง หนูแดงลงทุนครับ ถอดเสื้อเลยครับ ใส่หัวเสื้อครับผม ถอดเสื้อใส่เลยครับ หลายเติบนี่ ไหน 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 บ่เห็น โอ้ นี่ครับ
ถอดเสื้อห่อ ลงทุนแฮง
ลงทุนครับ
ลงทุนไปเลยพี่น้อง เบิ่งแน่นี่
หลายครับ
เนี่ย กำลังงาม
งามๆ เลยครับ
โอ้ย อยู่ใต้กกไม้ก็เห็น
โอเค เกินคาดครับพี่น้อง บ่มีแนวใส่ครับ
บ่มีแนวใส่ แต่ใส่ห่อเสื้อ
ถอดเสื้อครับ ลงทุนครับ
โอ้ย งาม
นี่เต็มตาครับ
เต็มตา
ถอดเสื้อใส่
กับห่อเสื้อ
โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ดอกสวยๆ ครับ เขามาเก็บรอบสองแล้วครับ นี่ครับ หนูแดงกำลังย่างหาอยู่ครับผม เบิ่งรอบสองครับ ได้พอประมาณครับ มาเก็บซ้ำครับ นี่ครับผม บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง พอได้อยู่ครับ
กำลังงามเลยเนี่ย
สวยๆ เลยครับ ขาใหญ่ๆ ครับ ป๊าด สวยครับ
ใบไม้บ้าง นี่จ้ะ
นี่ นี่ครับ
งามเนาะ
นี่ครับ
มือเนี่ย
สวย สวยๆ ดีครับ ขาสวยๆ ครับ ขาใหญ่ๆ ครับ ว้า
ปล่อยอยู่
สวยงามครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ เก็บครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ
ดอกกำลังกินเลยล่ะ
สวยงาม นี่ครับ บายนำเนี่ยครับ นี่ สวยงาม ครับผม
ดอกบาน
ดอกบาน ใส่ได้ครับ มันหมานครับมื้อนี้สองตาครับ
หมานแฮง
ยิ้มปากกว้างเลยครับมื้อนี้หมานครับ
สองตา
สองตา มีแต่ดอก
งามๆ
ดอกสวยๆ ครับผม
เลย
นี่พี่น้อง สองตาครับ มันหมานครับมื้อนี้ เอาละพี่น้องเมือซ่านครับ
ค่ะ หมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปให้หนูแดงกับบ่าวเม้งในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง มันๆ ครับมื้อนี้
ดอกงามแฮง
ฟุกครับ ถือว่าเกินคาดครับมื้อนี้
มาแบบบ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจมา เอาตาไว้ในรถอันนึงแล้วครับ เดี๋ยวใส่ห่อเสื้อมาเปลี่ยนออกครับผม สองตาเต็มๆ ครับมื้อนี้ ครับผม สวัสดีครับ กลับบ้านครับ เมือซ่านครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเม้งครับหนูแดงหน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม ครับผม สวัสดีครับ